รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองปีเก้าสิบเอ็ดนะครับหน้าตะแกรงตัวแรกๆนะครับ สีสันด้วยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าสวยเลยนะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับมีล้อแม็กให้นะครับยางดีรถคันนี้จัดทรงมานะครับยกสูงมานะครับสายลุยไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับอุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับรถคันนี้ไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับเบนอาคมชัดนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมยังอยู่ครบ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าอุ้มหนังใหม่นะครับแต่ก็ถือว่าเข้ากับตัวรถดีนะครับมีกระจกไฟฟ้าให้นะครับเป็นไฟฟ้าติดตั้งนะครับมีแผงซาวนะครับ ภาษีหกแปดนะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ และส่วนเพื่อนท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้า